สวัสดีค่ะ อาการหนาวๆร้อนๆนั้นน่ะ หายไป แต่อาการขมปากแล้วก็เวียนหัวยังไม่หาย อยากจะไลฟ์แล้วก็ลองร้องเพลง ทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่านั่งแล้วเวียนหัว พอร้องเพลงมันก็จะไอ ตอนเนี้ยที่อยากกินคืออยากกินตำมะยม ที่นี่มันไม่มีมะยมสดๆขาย มีแต่มะยมที่ส่งมาจากเมืองไทยที่อยู่ในน้ำ อยู่ในขวดค่ะ เป็นมะยมที่แช่อยู่ในขวด ไม่เคยซื้อมากิน ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นมะยมดองหรือเปล่า เมเปิ้ลตรงนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนสี ป่านเนี้ยเห็ดในป่าเห็ดค่ะ คงรออยู่ มันน่าจะเกิดจากการพักผ่อนน้อย คนเราถ้าหากพักผ่อนน้อยเนี่ย ภูมิคุ้มกันมันจะต่ำ อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าวันไหนคืนไหนนอนน้อย จะไม่ยอมออกนอกบ้านค่ะ เพราะว่าภูมิมันจะต่ำ ภูมิคุ้มกันจะต่ำ เราจะติดเชื้อต่างๆมาได้ง่ายมาก นี่ก็นอนน้อยมาหลายคืน ดูเรือบินลำนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่ค่ะ เรือบินลำนั้นที่จอดบนผิวน้ำไปไหนแล้ว ลำนี้หรือเปล่า ไม่เห็น ไม่เห็นค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ คิดถึงทุกคน สวัสดีค่ะ